ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยประสบปัญหาเดินเซ ทรงตัวไม่มั่นคง ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดคือการหกล้ม ที่อาจนำไปสู่ภาวะกระดูกสะโพกหักหรือบาดเจ็บทางสมอง
สาเหตุที่ผู้สูงอายุจะเริ่มมีการทรงตัวไม่ดีนะคะ เมื่อเราสูงอายุเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มที่จะเสื่อมลงตามวัยนะคะ เลยทำให้มีความเสื่อมของข้อเข่านะคะ กล้ามเนื้อก็เริ่มอ่อนแรงลงนะคะ เลยทำให้การทรงตัวก็แย่ลง รวมไปถึงระบบประสาทเส้นประสาทต่างๆก็เสื่อมลงนะคะ ทำให้การรับรู้บริเวณฝ่าเท้าก็ลดลงด้วย อาจจะมีโรคพวกโรคหลอดเลือดสมอง โรคแบบทางระบบประสาทอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยผู้สูงอายุก็มักจะมีโรคประจำตัวที่เยอะแยะมากมายนะคะ ผลข้างเคียงจากยาที่ทานอยู่หลายๆอย่างก็ทำให้ส่งผลต่อการทรงตัวได้ด้วยเช่นกัน
ปัจจุบันสามารถตรวจประเมินความเสี่ยงการหกล้มได้ล่วงหน้าด้วยเทคโนโลยี Equio โปรแกรมประเมินที่ใช้เซ็นเซอร์และ เอ ไอ วิเคราะห์การทรงตัวอย่างละเอียด เพื่อหาความเสี่ยงเฉพาะบุคคลและวางแผนการดูแลอย่างเหมาะสม
ค่ะ ก็จะเหมาะกับในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ การทรงตัวไม่ดีนะคะ เริ่มเดินช้าลงนะคะ รวมไปถึงอาจจะรู้สึกว่าเซหกล้มบ่อย สามารถที่จะมาร่วมโปรแกรมนี้ได้ หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัว มีความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ มีความเสื่อมของข้อ หรือว่ามีโรคทางระบบประสาทดังที่แบบพูดไปข้างต้นนะคะ ก็เหมาะกับโปรแกรมนี้เช่นกันค่ะ
เพราะทุกก้าวเดินมีความหมายต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ